นะคะ เดี๋ยวนี้ก็ไม่สามารถที่จะผลิต เอ่อพวกเทปออกมาขายได้แล้ว เมื่อก่อนเรามีต้องเล่นวิดีโออะไรกันเนี่ยพี่จอยเนี่ย ไม่ทันยุคที่เขาผลิตกับฟิล์มนะ แต่ว่าทันเห็นเพราะว่าเป็นไปได้ยังไงถ่ายภาพไม่ใช้ฟิล์ม ต่อไปเราจะต้องไม่ไม่มีเทปวิดีโอแล้ว พี่จอยก็ไม่เชื่อ นะคะเพราะยุคนั้นพี่จอยยังเขียนข่าวกับมือนะคะเรื่องที่จะประชาสัมพันธ์สำคัญในประเทศอยู่เจ็ดเรื่องด้วยกัน ฝรั่งบอกว่าการเรียนโดยไม่ต้องจดดีที่สุด เพราะจะได้ตั้งใจฟัง ต่อไปค่ะเรื่องที่สองค่ะ อันนี้จะเกี่ยวเนื่องกับน้องๆในสังกัดกระทรวงแรงงานโดยเฉพาะเลยก็คือ เรื่องของการพัฒนาทักษะอาชีพ และการจัดหาตำแหน่งงานใหม่เพื่อเตรียมความพร้อม ต่อความต้องการหลังสถานการณ์โควิดค่ะ
หรือว่าเขาจะเอากิจกรรมต่างๆของเราเนี่ยไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ต่อได้ คือไม่เฉพาะแต่การทำประชาสัมพันธ์ให้หน่วยงานเราเท่านั้น สามารถที่จะให้สื่อนำไปขยายผลนะคะในระดับประเทศต่างๆได้ด้วยนะคะ คือจะบอกว่าลักษณะของข้อมูลที่สื่อมวลชนเขาสนใจอะค่ะ อย่างเช่นช่วงสัญจรปลอดภัย ซึ่งจะมีทุกปีปีละสองครั้ง ก็คือช่วง ปีใหม่กับช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ เพื่อให้ เห็นในภาพรวมนะคะว่าเมื่อเกิดปัญหาแล้วเราสามารถที่จะแก้ไขได้อย่างไรอะค่ะ
มุมมองสายตาควรจะเห็นทั้งสองสองข้างครับ ตาคนนะครับ ควรจะเห็นนะครับ เวลาเราถ่ายเฉียงนะครับ มันไม่ควรจะเห็นตาด้านใดด้านหนึ่ง
ด้านเดียว
ควรจะเห็นทั้งสองข้างครับ
เราก็ภูมิใจในส่วนนี้แล้วว่าเราเราก็อยู่กันได้หลายสิบปี นะคะ
เสียงมันเบาให้เราคลิกไปที่ที่ลายเสียงได้เลยครับ ให้มันขึ้น ใครไม่ทันบอกได้นะครับ ที่ลายลายเสียงมันจะขึ้นแถบสีเหลือง อีกครั้งหนึ่ง ของเรานี่สามารถเลือกได้เลือกได้เลยนะครับกดกดเลือกได้เลย อย่างนี้ได้เลย